สวัสดีครับ FC เดี๋ยวเพื่อนๆนะ เพื่อนๆยังไม่ได้ถ่ายใน FC ยังไม่ได้สอบถามอาการเนาะสอบถามอาการไปแล้ว มันจะได้ไม่ต้องไปถ่ายเพื่อนซ้ำอีกนะ เพื่อนจะได้ไม่ต้องแบบพูดบ่อย
น้ำตาไหลหลายรอบเนาะ
ใช่เมื่อกี้ก็สามีของ
คุณตุ๊กตา
คุณตุ๊กตาเนาะคุณตุ๊กตาเนี่ยเป็นลูกสาวเนาะ
ของแม่ดวง
เป็นลูกสาวของแม่ดวงบ้านที่เราไปกินข้าวบ่อยๆอยู่ที่ลาว
อืม
แล้วก็น้องปอนก็พักอยู่ที่นั่นด้วย
อืม
กินทุกครั้งทุกรอบที่ไป บ้านหลังนั้น
อือฮึ
นะ แล้วทีนี้ เมื่อกี้ก็เข้าไปห้องฉุกเฉิน
อืม
นะทางคุณหมอเพื่อนก็เจาะเลือดตรวจดู
อืม
เบื้องต้น คุณหมอให้รอผลตรวจประมาณ1 ชั่วโมง
อืม
ตอนนี้ผลตรวจยังไม่ออกมา
อืม
ซึ่ง ยังไม่รู้ว่าต้องนอนหรือผ่าตัดหรือรักษายังไงยังไม่รู้ รู้แต่ว่า ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแต่ละรอบเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง นะ
ประมาณเท่าไหร่หลักไหน
รอบก่อนที่เข้ามานะเขาเสีย 20,000 กว่าบาท เขาเคยมาเคยพาแม่มารักษาตรงนี้อยู่
20,000 อืมอืม
เขาเสียอยู่ 20,000 กว่าบาท
อืม
คือแต่ละรอบเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ 20,000 หมื่นเนี่ยต้องมีอยู่แล้วคือประมาณหมื่น
หลักหมื่นขึ้นเลย
20,000 30,000
คือถ้าไม่มี 20,000คือไม่กล้ามาเลย
โดยประมาณ ใช่เพราะว่า มารอบนี้มันจะเสียหนักกว่าเพราะว่าค่าเงินของเขามัน
ใช่มันตก
ค่าเงินเฟ้อ
อืม
อันนี้ยิ่งได้ตรวจเลือดด้วยก็โอ้โห่
ใช
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะสูง
ใช่
เราก็เห็นใจอยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ รอดูต่อไปเรื่อยๆว่าแนวทางการรักษาเนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่จะได้ค้างหรือเปล่าถ้าได้ค้าง
อือหือ
ใช่
ก็ต้องได้หาที่พักอีก
แล้ว เมื่อกี้เพื่อนก็กังวลก็คือ คล้ายๆก็ว่าเกรงใจพวกเรา
อ่า
อืม
กังวล นะแกเกรงใจพวกเรา พวกเราหยุดการหยุดงานมาพาเขาเพื่อนไปหาหมอนะเพื่อนเกรงใจ
อืม
อืม
เพื่อนก็เดี๋ยว กลับไปรอบนี้อาจจะได้ไปทำเอกสารรถของตัวเอง
อืม
พอมารอบหน้าก็จะได้แบบขับรถปื๊ดมาเลยไง
อ่า
อืม
ซึ่งตอนแรกน่ะ เขามีทางเลือกอยู่2ทาง
เออ
รักษาที่เวียงจันทร์
อ่า
แล้วก็มารักษาที่ไทย
อืมแต่เวียงจันทร์ก็อยู่คนละฝั่งไกลกว่าอีกทีนี้
นะเพื่อน ใช่เพื่อนเลือกที่จะมารักษาที่นี่เนื่องด้วย แฟนของเพื่อนเนี่ย คุณตุ๊กตาเนี่ย
อืม
เวลาเดินอ่ะมันจะสะเทือนพุงเวลารถตกหลุมมันจะสะเทือนพุง
อืม
แล้วเวียงจันทร์โรงพยาบาลใหญ่ที่เวียงจันทร์เนี่ย มันค่อนข้างที่จะไกลมันอยู่คนละที่กันเลย
อยู่คนละฝั่งเลยอ่ะ คนละทวีปเลยอ่ะ
น่าจะ ประมาณ 7-8 ชั่วโมงจะบอกงี้ถ้าขับรถนะ
ใช่ ใช่
ประมาณ 7-8 ชั่วโมงไกล
ใช่
โอ้ไกลมากเลย
ถ้ามาตรงเนี้ย
เหมือนเราไปกรุงเทพอ่ะ
ไม่ถึงชั่วโมง
อืม
ใช่เขาก็เลยเลือกที่จะมาตรงนี้กัน
มันไกล ใช่เพื่อนก็เลยเลือกตัดสินใจมาตรงนี้เพราะไปตรงโน้นอ่ะนั่งรถตกหลุมอ่ะมันไม่ไหวแน่นอน เพื่อนก็เลยเลือกมาที่นี่
อืม
มันใกล้กว่า
แล้วถ้าสมมติว่าได้นอนเนี่ย ก็ต้องได้ save ค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไปอีก
ใช่
อืม
เพราะว่า ถ้านอนจริงๆก็ต้องไปหาห้องนอนหาห้องเช่าอะไร
ใช่
นะหรือยังไงไม่รู้อ่ะเราก็อาจจะได้พาเพื่อนไปหาห้องเช่า
อืม
รอผลตรวจเลือดอีกทีหนึ่งก่อน
อืม
ว่าจะยังไงต่อ
เพราะตอนนี้เขาพักเที่ยงกันอยู่
อืม
พี่ๆเขาก็ได้กินข้าวไปแล้วเนาะแต่ว่าด้วยความเป็นห่วงเขาก็กินไม่ค่อยอร่อยหรอกเนาะ
อืม อืม อืม
คน มาหาหมอได้ไข้ได้ป่วย
อืม
เต็มไปด้วยความกังวลและความ
อืม
ใช่
กลัว
ใช่
ทางบ้านของเขาตอนนี้กังวลใหญ่เลย
อืมกังวล
นะกังวลหลายอย่าง
เพราะเราไม่รู้ไงว่าเนื้อนั่น
ใช่
อืม
น่ะมันเนื้อดีหรือเนื้อร้าย
ใช่
อืม
อืม
ว่าก็ตั้งครรภ์อยู่ด้วยเนาะ
อืม
ใช่ โอ้เห็นใจเพื่อนนะ
ใช่
เห็นใจเพื่อนมาก
เราเห็นแล้วก็ยังสงสารเลย
สังเกตดูว่ารถที่เขาวิ่งมาจากลาวเขามารักษาที่เนี่ยเขาจะเอารถส่วนตัวมีแต่รถหรูๆมานะ
ใช่ใช่เยอะ
ใช่
รถหรูรถอะไรมาเต็มเลย
เมื่อกี้ก็เข้ามาตลอดเลยมีแต่ป้ายฝั่งนู้น
ป้ายมาจากลาวรถหรูเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่
อันนี้น่าจะรอบหน้านั้นน่าจะแบบทำเอกสารรถอ่ะดูท่าทางแล้ว
อืม
ต้องทำเอกสารรถเอาไว้
อ๋อ
นะ เห็นใจเพื่อน เนาะ
หลักๆก็เรื่องค่ารักษาแหละเนาะค่าใช้จ่ายเนาะ
ค่าใช้จ่ายสูงอยู่สูงมาก
ใช่เพราะว่า ค่าเงินพูดถึงเงินเดือนฝั่งโน้นก็ไม่ได้มากมายอะไร อืม
แต่เขาก็ต้องมารักษา
ใช่มันจำเป็นไงจำเป็นต้องให้มา
ใช่ ผมก็ได้ไปปลอบใจเมื่อกี้ว่าเงินทองนะมันเป็นของนอกกายคือถ้ามันมีที่
ใช่
อันนี้อ่ะก็เอามาก่อน
ที่ไหนเอาได้ก็เอามาก่อนจำเป็นต้องยืมก็ต้องได้ยืม
หาได้ก็เอามาก่อน
อ่า
รักษาไปก่อนหายดีแล้วเราค่อยหาเงินใหม่ก็ได้อะไรประมาณนี้
เราต้องรักษาคนไว้ก่อนเนาะ
แถว โรงพยาบาลแถวบ้านเนี่ยมันอาจจะเครื่องมือเขาอาจจะมีไม่ถึง
ใช่
มีไม่เครื่องมือไม่ทันสมัย
ใช่ มันไม่ค่อยทันสมัย
เพื่อนก็เลยแนะนำ ให้ไปรักษาที่ไทยหรือไม่ก็เข้าเวียงจันทร์ไปเลย
ใช่
อะไรประมาณนั้น เพื่อนก็เลยเลือกมาไทยดีกว่า
เนื่องจากว่าฝั่งเนี้ยมันอยู่ใกล้นครพนมมันสามารถข้ามมาได้ง่ายกว่าไป
ใช่ พอเลือกมาไทยปุ๊บก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาที่ประเทศไทยเขาก็โทรหาพี่เอกเมื่อเช้า ได้ปรึกษา
ประสานบอกข่าวว่าจะข้ามมา
จะ สะดวกมาไอ้นี่หรือเปล่าเขาขอร้องมาเขาไม่มีที่พึ่งแล้ว
ใช่
ซึ่งเขาก็รู้จักเรา
อืม
เนาะรู้จักเรา
รู้จักแค่พวกเราเนาะเป็นกลุ่มแรกที่ไป
ใช่
ตรงนั้น
และเชื่อไหมหลังจากนี้ไปถ้าเราไปที่โน่นอีก
อืม
มัน
จะต้อนรับดีกว่าเดิมมาก
จากปกติเขาต้อนรับดี นี่ดีกว่าเดิมนะพวกเจ้า
ใช่ ใช่
สังเกตดู เพราะฉะนั้นเราก็เต็มที่กับเขาแล้วกันเนาะวันนี้เราก็อยู่ทั้งวันแล้วกัน
ใช่เราก็ทิ้งไปไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าหนึ่งคือเพื่อนไม่มีรถไม่มีอะไร
ใช่
บางทีเพื่อนอาจจะอ่านภาษาไทยไม่ออกอ่ะ
เราเนี่ยแหละสงสารเขา ถ้าเกิดเราทิ้งไปตอนเนี้ยเรานี่
ใช่เขาจะเคว้งเลยนะ
การทำงานอีก
แหละ
เออ
เราก็เป็นห่วงเขา
ทำบุญจะได้บาป
เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ไปเนาะวันนี้เราก็สละทั้งวันซะเนาะ
อืมไม่เป็นไรก็
เดี๋ยวดูเพื่อนจนจบนั่นแหละอยู่จนจบนั่นแหละว่าเพื่อน
จะได้กลับไหมหรือยังไง
ให้กลับบ้านเราจะได้ไปส่งที่ด่านให้
อืม
คนฝั่งเขามารับ
อืมดูแลให้ถึงที่สุด
เนาะ ดูแลให้ถึงที่สุด
ค่ะ
แต่ถ้า ค่ำ
ถ้าผลตรวจออกมาแล้วถ้าได้นอนเราจะถ้าได้แอดมิดอ่ะ
แอดมิด
เดี๋ยวเราค่อยวางแผนกันใหม่อีกทีนึง
ก็ค่อยวางแผนกันใหม่
เราก็คงจะต้องพาแม่ๆเพื่อนไปหาที่พักแล้วก็กลับบ้านก่อนในวันนี้ถ้าได้แอดมิด
แต่ เท่าที่ผม ศึกษามาเวลามีกับอะไรแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะให้แบบอาการดีขึ้นก่อนนะเขาไม่ผ่าให้นะ
ใช่
สมมุตินะ
อืม
เหมือนเราปวดฟันเนี่ยปวดหนักๆเขาไม่เอาออกให้นะ
อ่ะถาม ถามคุณแม่เขาเคยมีลูกถ้าสมมติว่ามีอะไรเกี่ยวกับลูกเนี่ยเขาต้องรักษานานไหมหรือว่าต้องแบบแอดมิดกี่วันแบบเนี้ย
มันก็เขาจะดูตามอาการเลยนะ
ถ้าร้ายแรงก็อาจจะพักก่อน
เขาจะถามเราตลอดเลยใช่
ลองดูอาการก่อน
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนการปวดฟันถ้าปวดหนักๆให้เขาถอนฟันเลยเขาไม่ถอนให้นะ
พูดแล้ว
แล้วก็
ใช่
หมออ่ะจะไปประเมินอาการถ้าตรวจมาปุ๊บๆแบบนี้แล้วเขาก็จะมาถามว่า
อืม
ความเสี่ยง
ใช่แบบสมมติว่าถ้าได้ผ่าก็ผ่าเลยไหมหรือยังอะไรประมาณนี้เขาก็จะรอดูเราด้วย
อืม แต่ตอนนี้น่าจะเสี่ยงหนักหน่อยเพราะว่าเขาปวดมาก
คุณพร้อมไหมอะไรประมาณเนี้ย ใช่ อันนี้คือคิดไว้ก่อนนะ
อืม
ประมาณ
นี่ในสีก็ต้องประเมินความเสี่ยงอะไรต่างๆหลายด้าน
ใช่
เราไม่สามารถคาดการณ์หรือเอ่ยอะไรล่วงหน้าได้เลยตอนนี้นะคะทุกคน
แต่ตอนนี้เราก็รอลุ้นผลตรวจเลือดใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวรอผลตรวจเลือดมันกำลังจะเอาน่าจะใกล้เวลาแล้วล่ะ
แล้วก็รอฟังจากคุณหมอ
อืม
เพราะ
ด้วย
เพราะมันติดช่วงพักเที่ยงด้วยเนาะก็ต้องหลายอย่าง
คุณหมอมันบอกว่า ประมาณ1 ชั่วโมงแต่ตอนนี้มันก็ชั่วโมงนิดๆแล้วน่าจะช่วงเที่ยงอ่ะพักเที่ยง
ประมาณบ่าย พักเที่ยงใช่
เออพักเที่ยงพอดีงานมันก็เลยไอ้นี่นิดนึง
ช่วงบ่ายค่ะ
อ่ะโอเค
ตอน
โอเค
ค่ะทุกคน
นี้ก็ยัง
พี่น้อง
ก็
ญาตินะคะของพี่ตุ๊กตาที่
สำหรับคลิปนี้ขอจบลง
ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ